รักข้ามโขงช่วงนี้เงียบหงอยเหงานะครับเนาะ แล้วก็ผมก็เลยได้ไปสอบถามเรื่อง น้องๆความเป็นอยู่ของนางเอกช่องตุ๊กๆพุ่นแหละครับ ก็ได้ถามน้องมินตันอยู่เป็นอยู่จังไดหลังจากนี่แหละครับเนี่ย เลิกกับหนุ่มไทยนะครับ น้องเขาก็ตอบว่า ทำใจได้แล้วสบายดีนะครับ ก็ได้เล่นกับหมู่เขาแหละครับพวกน้องกระต่ายน้อง น้ำอ้อยน้องน้ำตาลพวกน้องๆต่างๆอยู่บ้านกุดซุ่มครับเนาะ ก็ได้ซอยเหลือน้องๆเขาไปนิดนึงนะครับเนาะมีหนุ่มไทย ซอยเหลือทั้งด้าน อ่าการใช้จ่ายชีวิตประจำวันเรื่องพวก ของใส่ส่วนตัวนะครับเนาะผ้าอนามัยอนามัยนะครับก็ขอบคุณ หัวหน้าที่ซอยเหลือน้องๆเขานะครับเนาะ ผมก็ได้ไปถามน้องเขาก็นะครับหากินอยู่จังไดก็ กินอยู่แบบ อาหารตามฤดูกาลนะครับพวก ฤดูกาลนี้มีอาหารอย่างนะครับนะพวกไต้เขียดโม่ครับแล้วก็แข้งเขียดว่าบ้านเฮาเขียดน้อยๆนะ ขุดปูจังซี่เนาะครับเนาะเพราะว่าบ่มีงานทำ ผู้ใดมีงานให้น้องพวกนี้ทำก็ ส่งซิกบอกกันนะครับเพราะว่าน้องเขาก็ถึงจะเป็นอายุบ่ถึงสิบแปดก็ มีบัตร อ่าก็ คือว่าเขาทำบัตรพาสปอร์ตได้แล้วนะครับก็หมายถึง สิบแปดปีเลยแหละครับเนาะ นะครับมี อ่าทั้งก็คือจังมีตัวอย่างของหนุ่มไทยที่เคยไปกับช่องตุกๆนะ ที่พาน้องขอไข่คนหนึ่งมาอยู่นำนะครับนะน้องเขาอายุสิบหกบ่ถึง แต่ว่าเพิ่นก็มาให้อยู่ห้องอยู่หยังเป็นแม่บ้านนะครับก็ว่าจะแต่งดองแต่งหยังกันกับยังบ่รู้เลยนะครับเนาะ น้องเขาก็มาอยู่เป็นเดือนก็กลับกลับไปไปมาๆนะครับ ถามว่าทำแบบนี้ลงทุนหลายบ่วีโอ หัวหน้าเพิ่นน่าจะเบิดหลายนะครับเพราะว่ามอเตอร์ไซค์ได้เป็นคันหมดเลยครับโทรศัพท์เงินใส่เป็นเดือนอีกนะครับเอาน้องเขาไปอยู่นำซื่อๆเนาะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นเรื่องส่วนตัวของเพิ่นนะครับถ้าหนุ่มไทยคนใดอยากเลียนแบบแบบนี้ อยากได้สาวสิบหก สิบเจ็ด ไปอยู่นำไปทำงานนำไปอยู่ห้องนำก็ลงทุนแบบเพิ่นที่แหละครับนะเป็นแสนนะเบิดหลายนะครับเนาะอันนี้ก็เล่ากันให้ฟังซื่อๆนะครับนะ ก็ไปบอกคุณพ่อคุณแม่เขาละว่าจะแต่งดองแต่งหยังกัน เอาไปทดลองอยู่นำนะครับเนาะแต่แต่อยู่กันบ่ได้กันนั่นแหละครับก็เลิกลากันไปมันก็เป็นแบบนี้นะครับมันก็มีอยู่นะครับสำหรับน้องคนหนึ่งแถว อาจจะพรนะครับเนาะ มันก็บอกชื่อน้องเขาบ่ได้ครับให้เกียรติให้ยังหนุ่มไทยกับน้องเขาด้วยนะครับที่ถามผมมาว่าเออพี่เขา เลิกลากันแล้วบ่เห็นเขาไปช่วงนึงอยู่ก็บ่รู้นะครับผมไม่ได้ถามนะครับผมได้ถามแต่น้องมินตันเนี่ยมีหนุ่มไทยบางคนสนใจนะครับ ว่าเลิกลากับ หนุ่มไทยคนนั้นแล้วอยู่กินยังไงนะผมก็ถามน้องเขานี่นะครับน้องเขาก็ตอบทำใจแล้วสบายดีก็อยู่จังสั้นแหละครับเนาะเพราะว่าเขาบ่มีงานทำน้องเขากับปากบอกถ้ามีงานทำก็แนะนำให้แน่นะครับนะเขาอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ สองคนสามกับตัวน้องนี่แหละครับเนาะก็ค่อนข้างยากจนนี่ครับนะก็มีหนุ่ม อ่าผู้ใหญ่ใจดีก็ยื่นมือไปช่วยเล็กๆน้อยๆประมาณ หกเจ็ดร้อยหรือพันเนี่ยนะครับเนาะก็จะเรียกกันไปมันหลายคนขอนะครับนะ นี่นะครับเรื่องเล่าสองมาโกงกับบ่ ได้มีแต่สาวเปิดใจนะครับสาวเปิดใจกับ สิงเสาไทยบางคนก็พยายามหาเมียนะครับนะคุยกันไปพูดคุยกับผมมาหลายคนแต่ว่าถ้าผู้ใด สนใจน้องมินตันผมก็มีเฟซของน้องนี่ครับเนาะลองทักทายมาขอดีแหละครับบ่สามารถออก ให้แบบนี้ได้มันที่เป็นสาธารณะเนาะครับนะ ผมบ่ได้เอาเงินนะครับขอฟรีนะครับนะผมให้ฟรีแจกฟรีนะครับแต่ว่า ต้องมาขอตั้ง เฟซบุ๊ก ผมนะครับเพราะว่ากันเอาออกแบบนี้มันจะเป็นการบ่ ให้เกียรติน้องเขานะครับต้องถามน้องเขาว่าต้องให้บ่อนุญาตบ่เท่านั้นนะครับฟรีครับบ่มีการเสียเงินครับนะ ผู้ใดอยากได้พูดคุยบ่รังเกียจน้องเขาคือที่เคยแต่งดองกับ หนุ่มสูงวัยไทยมาแล้วอยู่กันในเดือนเดียวก็เลิกล่ากันถ้าบ่รังเกียจก็จีบคุยได้ครับนะเป็นพ่อฮักเป็น ลุงเป็น อ่าแฟนก็ได้ครับถ้าผู้ใดอยากได้น้องๆเขาน้องเขาก็เพิ่งสิบหกปีเลยครับบ่ได้ถึงสิบแปดปีคือทำพาสปอร์ตนะครับนะ ผมมั่นใจว่าน้องเขาสิบหกปีครับเผลอๆตอนที่ผมไปมัดแขนเนี่ยน้องเขาน่าจะบ่ถึงนะครับ ที่กลับมาอยู่มุกนะครับเนาะแต่ว่าช่วงนี้น้องเขาก็มีหน้ามีนวลกับ หน้าตาน่ารักขึ้นก็เก่าหลายครับนะช่วงตอนผมไปตอนนั้นยังน้องเขายัง บ่ทันรู้จักแต่งเนื้อแต่งตัวยังเป็นเด็กกับโปโลอยู่นะครับเนาะช่วงนี้น้องเขาก็ ผ่านมาเกือบ ปีหนึ่งแล้วน้องเขาก็จะมีเป็นผู้ใหญ่ขึ้นรู้จักแต่งเนื้อแต่งตัวก็ดูดีขึ้นนะครับเนาะ ถ้าหนูสิงเถาไทยผู้ใดบ่รังเกียจก็ไปที่เลยครับ กุดซุ่งนะครับไปกับตุ๊กๆก็ได้ หรือจะไปคนเดียวก็ได้นะไปนั่งไปพูดไปคุยกับพ่อกับแม่เขาที่แหละครับเนาะ พูดคุยเป็นพี่เป็นน้องเป็นคนรักก็ได้นะครับ ก็ดีก็จะไปคุยกับ น้องๆที่เขาตั้งใจออกมาเปิดใจว่าหลับหนุ่มไทยได้อายุห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบนี่มันก็ อาจจะเตรียมกันก็ได้นะครับแต่ว่านี่เป็นสาวบ้านๆแบบบ่ได้เปิดใจแบบ ไปหาเบิ่งที่ละครับนะถึงจะเป็นถิ่นกันดารกันอาจจะฟ้อนกับบ่ไกลกับห่างจาก สวรรณเขตไปผมตั้งเต็มไม่รถกับประมาณร้อยกว่ากิโลนะครับ ไปกลับได้เว้าเว้าตรงๆนะไปกลับได้ถ้าไปนั่งคุยกันแค่สามชั่วโมงครับนะ ก็ออกจากด่านประมาณจะหกเจ็ดโมงเนี่ยไปถึงคุณก็ประมาณจะเก้าโมงเนี่ยครับ นั่งกินลาบกินเนื้อต้มเป็ดต้มไก่จากสิบโมงสิบเอ็ดโมงสิบสองโมงประมาณบ่ายโมงบ่ายสามสี่โมงกลับมา แต่ยังบ่มืดนะครับนะไปได้ผมเคยไปส่งน้องอนงน้องหลินน้องค่ำนะครับผมไปกลับได้เลย บ่มีปัญหานะครับนะผมไทยคนใดอยากไปก็นี่แหละเฟซน้องเขาก็ทักทายมาขอผมที่แหละครับ ผมมีค่าใช้จ่ายก็พูดคุยกันไปเยี่ยมไปเล่นได้ ก็บ่ต้องไปผ่านช่องแอดใดก็ได้นะครับคันบ่อยากถ่ายคลิป คันบ่อยากอ่าเป็นข่าวนะครับก็ มาขอเฟซนำผมแล้วก็ขับรถไปได้นะครับให้น้องเขาบอกพิกัดว่าบ้านอยู่ไสอยู่ไหนก็ตั้ง ตั้งเงียงแหละครับนะ ตั้ง จี พี เอส ไปเลย มันเป็นบ้านที่เจริญอยู่ครับถนนลาดยางนะครับนะ นอกจากเขาหมู่บ้านนั่นแหละครับมันจะบ่นี่นะครับ ใครสนใจอยากดูแลน้องเขาอยากปลอบใจน้องเขาบ่รังเกียจน้องเขาก็ น่าจะ มีสิทธิ์นะครับนะเพราะว่าเขาก็อยากได้ ผู้มาดูแลครอบครัวเขาคือจัง เขาก็จะได้ผู้มาดูแลครอบครัวเขาก็คือจังคลิปที่ตุกๆออกไปก่อนหน้านั้นครับเนาะ ไผก็ได้ที่ พอมีเงินมีหยังมา อ่าดูแลพ่อแม่เขาได้ดูแลตัวน้องเขาได้เขาก็น่าจะยินดีมัดแขนนำนะครับเนาะ มันก็บ่ได้ยากครับมามัดแขนสบายๆนะครับคือเขาก็บ่ต้องเฮ็ดหยังมากมายนะครับนะ ให้มันถูกต้องตามประเพณีบ่ผิดผีก็ได้บางคนว่าบ่ได้บ่มีทะเบียนเฮ็ดหยังบ่ได้ผมบ่เชื่อครับ มันได้เบิดแหละครับหนุ่มไทยที่ไปแต่งกับสาวลาวบ่เห็นเขาจดทะเบียนเลยนะครับเขาก็อยู่กันแบบนั้นนะครับ อยู่อยู่ให้เป็นนะครับนะศึกษาวัฒนธรรมประเพณีเขาอยู่ให้เป็นนะครับ แต่ว่าคันมีทะบงทะเบียนมีหยังก็โอ้ใส่เงินเป็นแสนสองแสนสามแสนนะครับเนาะ มันก็ต้องนั่นนะครับถ้ามีเงินก็เฮ็ดให้ถูกต้องนะครับถ้าบ่มีเงินก็อยู่แบบแบบนี้นะครับเนาะมีหนุ่มไทยหลายๆคนก็ พาสาวลาวมาเฮ็ดเวียกอยู่กรุงเทพนำก็อยู่นำกันก็บ่เห็นมีหยังเลยครับอยู่ในห้องในหยังนะครับ ก็เป็นผัวเมียกันธรรมดาเลยครับ อยู่บ่ได้ก็เลิกลากันไปกันหลายคู่หลายคนอยู่ครับเนาะเพียงแต่ว่ามีงานให้น้องเขาทำให้น้องเขามีความสุขช่วงระยะหนึ่งก็คือจัง หนุ่มไทยหลายๆคนนะครับอันนี้ผมก็ เว้าให้ฟังซื่อๆบ่ได้ชี้นำอีหยังนะครับเนาะเพราะว่าเฮาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องราวสองคนโขงก็เป็นแบบนี้ ความเคลื่อนไหวของกลุ่มใดสาวคนใดที่หนุ่มไทยสนใจผมก็มาเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับนะ ก็มีหนุ่มไทยหลายๆท่านช่วยเหลือน้องเขาเข้าไปก็ผมเลยมาเล่าให้ฟัง ถามเรื่องทุกๆว่าน้องเขาเลิกกับหนุ่มไทยอยู่จังไดสบายดีบ่น้องเขาก็นี่แหละครับสบายดีนะครับนะ ไปเล่นไปเที่ยวได้ครับ บ้านนี้มีสาวหลายนะครับนะสาวหลายคนเพื่อหนุ่มไทยจะสมหวังนะครับนะ คลิปนี้ก็มาแจ้งประมาณนี้ครับที่คนสนใจหรือ อยากรู้เรื่องราวของน้องนะครับนะเว้าหลายก็บ่ได้มันเป็นสิทธิ์ส่วนตัวของน้องเขานะครับนะเข้าใจตรงกันนะครับสวัสดีครับ